ในช่วงนี้ไม่มีงาน ไถไร่ไถนา พอดี ก็ปรับแต่ง ในส่วนที่ยังต้องปรับปรุง ที่เห็นชัดเจนก็คือปรับใบมีด ให้มีหน้ากว้างขึ้นจาก ห้าสิบ เซนเป็น แปดสิบ เซน ใส่ล้อรักษาระดับ ความห่างจากพื้น เพิ่มรอกสลิงคันโยกเข้าอีกหนึ่งตัว เพื่อตึงสายพานให้สัมพันธ์กับระยะห่าง ปรับระบบล็อกเบรกมือ แต่งสี เสริมหล่อ ด้วยสีทอง ตัดกับโครงตัวเครื่องสีส้ม เนื่องจาก ไม่มีผู้ถ่ายคลิปให้ นะครับก็คงจะเป็นลักษณะที่นำเสนอ เป็นภาพนิ่งและภาพเคลื่อนไหวแสดงผลงานการตัดหญ้า เอาไว้คลิปหน้านะครับ จะลองตัดให้ดูได้เห็นกันชัดๆนะครับ นี่ก็จะได้เห็นเฉพาะงานที่ตัดแล้ว ก็คือสนามหญ้าข้างบ้านนะครับ ที่ตัดข้างบ้านนี้ก็ปรับระยะห่างจากพื้น ห้า เซนติเมตรนะครับ ตัดได้เนียนมากนะครับ เครื่องตัดหญ้านี้นะครับจะ มีตัวปรับ ให้ใบมีดขนานกับพื้นอยู่ตลอดเวลา ในทุกระยะที่มีการปรับ ใบมีดนี้จะขนานกับพื้นดินตลอดนะครับ ด้วยตัวปรับที่มองเห็นอยู่ข้างหน้านะครับ เป็นเหล็ก ปรับระยะได้ ครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ เข้ามา ติดตามชมเป็นกำลังใจ ขอขอบคุณครับ ที่ผมทำคลิปมานี้ก็ไม่ได้ คาดหวังอะไรมากมายนัก เพียงแค่อยากจะ ให้หลายท่านได้มีโอกาสดู แนวคิด ที่ผมคิดได้ทำได้ส่วนไหนที่ คิดว่าดี อาจจะไปลองทำดูก็น่าจะเป็นประโยชน์ แต่ส่วนไหนที่คิดว่าไม่เข้าท่า ก็ไม่เป็นไรก็เสนอแนะเข้ามาน่าจะปรับอะไรให้ ดีขึ้นยังไงนะครับก็ฝาก เสนอเป็นข้อคิดมาด้วยนะครับ